ห้าเรื่องต้องรู้เกี่ยวกับกฎหมายแรงงานฉบับใหม่ที่จะนำคนไทยกลับมาสู่การทำงานแบบ ห้า วันต่อสัปดาห์แล้วก็สิทธิการลาแบบใหม่ที่คนทำงานต้องรู้ไว้ครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าการต่อสู้เพื่อสิทธิแรงงานไทยเนี่ยต่อสู้กันมายาวนานมากนะครับตั้งแต่การเรียกร้องเรื่องของประกันสังคมจนมาถึงเรื่องของการขยายอายุวันลาคลอดนะครับจนกฎหมายคุ้มครองแรงงานฉบับล่าสุดเนี่ยที่เพิ่ง ได้ประกาศลงราชกิจจาไปก็ได้ขยายวันลาคลอดจากเก้าสิบวันเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบวันเรียบร้อยแล้วแต่ร่างกฎหมายพรบคุ้มครองแรงงานฉบับใหม่นี้นะครับถ้าผ่านจากสภาผู้แทนขึ้นมาและผ่านวุฒิสภาไปได้เนี่ยแรงงานไทยจะได้สิทธิอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างวันนี้จะมาสรุปง่ายๆให้ฟังกันครับ สิ่งแรกที่แรงงานไทยจะได้เลยนะครับก็คือบอกลาการทำงานแบบหกวันต่อสัปดาห์เพราะว่าในกฎหมายแรงงานฉบับเดิมเนี่ยอนุญาตให้นายจ้างสามารถให้ลูกจ้างทำงานได้สูงสุด สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับแต่ในพรบคุ้มครองแรงงานฉบับใหม่เนี่ยจะสามารถอนุญาตให้ทำงานได้เพียง สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์เท่านั้นก็คือหารจำนวนวันออกมาก็คือ ห้า วันต่อสัปดาห์นะครับคือเวลาเราทำงาน หก วันต่อสัปดาห์แล้วได้หยุดแค่สัปดาห์ละวันเนี่ยหนึ่งวันนี้ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับจะเอาไปซักผ้ากวาดบ้านทำความสะอาดบ้านวันเดียวก็หมดแล้วจะเอาเวลาไปพัฒนาทักษะอะไรใหม่ๆให้ตัวเองหรือใช้เวลากับครอบครัวเนี่ยก็แทบไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายแรงงานฉบับใหม่ที่ให้ทำงานเพียง สี่สิบ ชั่วโมงเท่านั้นเนี่ยก็จะช่วยให้ลูกจ้างมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าถ้านายจ้างเนี่ยอยากจะให้ลูกจ้างทำงานเพิ่มนะครับส่วนที่เพิ่มเติมจาก สี่สิบ ชั่วโมงเนี่ยก็ต้องจ่ายเป็น โอ ที ครับสิทธิที่สองที่ลูกจ้างจะได้นะครับก็คือสามารถลาพักร้อนได้เร็วขึ้นแล้วก็นานขึ้นครับจากสิทธิเดิมในกฎหมายแรงงานฉบับเก่าเนี่ยสามารถลาพักร้อนได้เพียงหกวันต่อปีนะครับแล้วก็ต้องทำงานครบหนึ่งปีก่อนถึงจะลาได้แต่ในพรบคุ้มครองแรงงานฉบับใหม่เนี่ยจะให้สิทธิ์ในการลาพักร้อนนะครับต่อแรงงานสิบวันต่อปีนะครับแล้วก็ไม่ต้องรอครบหนึ่งปีนะครับทำงานผ่านหลังจากหนึ่งร้อยยี่สิบวันหรือว่าผ่านโปรแล้วเนี่ยก็สามารถใช้สิทธิ์นี้ในการลาได้เลยครับสิทธิที่สามนะครับก็ถือว่าเป็นสิทธิที่ค่อนข้างก้าวหน้ามากๆเลยก็คือการที่อนุญาตให้ลูกจ้างหญิงเนี่ยสามารถลาได้ในวันที่มีประจำเดือนนะครับแต่ก็ให้ลาได้ไม่เกินสามวันต่อหนึ่งเดือนซึ่งก็ถือว่าเรื่องของการมีประจำเดือนของลูกจ้างหญิงเนี่ยมันเป็นเรื่องทางกายภาพนะครับมันเป็นเรื่องทางธรรมชาติที่ทางตัวลูกจ้างหญิงเองเนี่ยก็ไม่สามารถเลือกได้นะว่าอยากจะมีหรืออยากจะไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นวันไหนที่ถ้าเกิดมีประจำเดือนแล้วก็ปวดท้องมากๆเนี่ยแล้วต้องไปใช้วันหยุดลาป่วยแทนเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมเท่าไหร่สิทธิที่สี่คือสิทธิในการลาไปดูแลครอบครัวนะครับร่างพรบฉบับใหม่เนี่ยจะอนุญาตให้ทางลูกจ้างสามารถลางานไปดูแลทั้งคุณพ่อคุณแม่นะครับบุคคลใกล้ชิดนะครับที่เจ็บป่วยหรือว่าเสียชีวิตได้โดยลาได้เต็มที่ไม่เกินสิบห้าวันต่อปีนะครับและถ้าเกิดว่าลาติดต่อกันเกินห้าวันเนี่ยนายจ้างก็อาจจะขอ หลักฐานที่เป็นใบรับรองแพทย์หรือว่าใบมรณบัตรได้ ซึ่งสิทธินี้ก็จะช่วยแก้ปัญหานะครับในการที่ลูกจ้างเองเนี่ยเวลามีภาระเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ที่เจ็บป่วยนะครับหรือว่าเสียชีวิตเนี่ยก็ต้องใช้สิทธิ์ในการลากิจบ้าง ลาพักร้อนบ้าง หรือบางทีก็ต้องใช้สิทธิ์ลาป่วยบ้างนะครับเพื่อไปจัดการธุระไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าจัดงานศพต่างๆ สิทธิที่ห้าที่แรงงานไทยจะได้รับถ้าร่างพรบฉบับนี้ผ่านก็คือพื้นที่ของคุณแม่ครับ คือนายจ้างเนี่ยต้องจัดหาที่สำหรับให้นมบุตรหรือว่าสำหรับปั๊มนมบุตรนะครับสำหรับลูกจ้างหญิงที่เพิ่งคลอดลูกออกมานะครับโดยจะต้องเป็นสถานที่ที่เหมาะสมแล้วก็มีอุปกรณ์ที่จำเป็น แล้วก็ต้องมีการจัดเวลาพักนะครับสำหรับแรงงานหญิงที่เพิ่งคลอดลูกออกมาเพื่อให้สามารถให้นมบุตรได้หรือว่าสามารถมีเวลาไปปั๊มนมได้เนี่ยอย่างน้อยวันละสองครั้งครั้งละสามสิบนาทีนะครับในช่วงเวลาการทำงานแปดชั่วโมงเนี่ยแล้วก็สามารถทำต่อเนื่องได้ในระยะเวลาหนึ่งปีนะครับกฎหมายนี้ก็สำคัญมากนะครับในการส่งเสริมให้คุณแม่นะครับหรือว่าลูกจ้างหญิงที่อยากจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ต่อไปเมื่อดูมุมที่เป็นผลประโยชน์ต่อลูกจ้างแล้วเราก็ต้องมาดูมุมที่เป็นข้อกังวลของนายจ้างบ้างนะครับว่าถ้าร่างพรบฉบับนี้ผ่านเนี่ยจะมีผลกระทบต่อนายจ้างยังไงบ้างนะฮะอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือวันเวลาการทำงานที่ลดลงนะครับเหลืออาทิตย์ละห้าวันนะครับก็จะทำให้ธุรกิจต้องที่ต้องเปิดบริการทุกวันเนี่ยมีต้นทุนในการจ้างพนักงานสูงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นวันหยุดที่มากขึ้นหรือว่าสิทธิในการลาที่มากขึ้นนะครับก็อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายในส่วนของตรงนี้เพิ่มมากขึ้นหรือว่าอาจจะต้องจ้างคนมาทำงานเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับอีกข้อท้าทายของฝั่งนายจ้างก็คือการบริหารจัดการภาระงานนะครับในวันที่ลูกจ้างได้สิทธิ์ในการลาเพิ่มมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างถ้าพรบฉบับนี้ผ่านเนี่ยลูกจ้างหญิงนะครับอาจจะลาได้เต็มที่ปีหนึ่งเจ็ดสิบวันโดยที่ยังไม่ได้รวมสิบห้าวันที่สามารถลาไปดูครอบครัวได้นะครับในวันที่ลูกจ้างลาหยุดตรงนี้เนี่ยภาระงานจะตกไปอยู่กับเพื่อนร่วมงานหรือเปล่านะครับหรือว่าภาระงานตรงนี้นายจ้างจะมีวิธีในการบริหารจัดการยังไงครับและแน่นอนนะครับถ้าร่างพรบฉบับนี้ผ่านเนี่ยต้นทุนของภาคธุรกิจก็ต้องเพิ่มมากขึ้นนะครับต้นทุนของนายจ้างเนี่ยก็ต้องสูงขึ้นจากการที่อาจจะต้องจ่ายค่า โอ ที มากขึ้นนะครับอาจจะต้องจ้างพนักงานเพิ่มมากขึ้นในธุรกิจที่มันต้องเปิดทำการทุกวันนะครับเมื่อต้นทุนเพิ่มมากขึ้นเนี่ยความสามารถในการแข่งขันก็ต้องลดลงนะครับเพราะฉะนั้นในโจทย์การแข่งขันในสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยเราก็ต้องมาช่วยกันคิดว่าจะทำอย่างไรนะครับที่จะทำให้ภาคธุรกิจนะครับหรือว่าภาคนายจ้างเนี่ยสามารถปรับตัวไปกับพรบนี้ได้ด้วยกันก็ต้องยอมรับนะครับว่าร่างพรบฉบับนี้เนี่ยจะเป็นก้าวสำคัญนะครับในการยกระดับคุณภาพชีวิตของแรงงานไทยจริงๆแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องยอมรับด้วยว่ามันก็สร้างความท้าทายนะครับให้กับทางฝั่งผู้ประกอบการให้ทางฝั่งนายจ้างที่มีเหตุผลที่เราก็ต้องยอมรับฟังด้วยเหมือนกันนะครับในฐานะของฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยคือเราก็ต้องหาจุดสมดุลนะครับของ ประโยชน์ของทั้งสองฝั่งนะครับเพื่อให้การยกระดับแรงงานไทยเนี่ยมันสามารถเติบโตไปสู่อนาคตที่ดีได้อย่างยั่งยืนจริงๆครับก็อยากจะฟังความเห็นของทุกท่านนะครับว่าเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมีความสมดุลมากน้อยแค่ไหนนะครับหรือว่ามีความเห็นยังไงลองแสดงความเห็นกันนะครับ